มาลัยแมนเป็นข้าวหอมไม่ไวแสงอายุสั้น
ค่ะ
นะครับอายุในนาอายุ95วันนะครับในนาดำ110วัน
ค่ะ
แล้วก็ เมล็ดเรียวยาวเมล็ดยาวถึง 7.9 มิลนะครับยาวมากยาวกว่าข้าวหอมมะลิ กว่าข้าวหอมทั่วๆไปที่มีอยู่ แล้วเราได้ปลูกเปรียบเทียบกับข้าว หอมเวียดนามที่ชนะเลิศประกวดข้าวโลกมาเมื่อปีที่แล้ว ปรากฏว่าในระบบการปลูกเกษตรอินทรีย์ ผลผลิตมากกว่าเท่าตัวเลย
อืม
นะครับ ข้าวหอมเวียดนามนี่ที่คุยว่าผลผลิตเป็นตันเนี่ย มาอยู่ในระบบเกษตรอินทรีย์ด้วยกันเนี่ย แค่300กิโลกรัมต่อไร่ นะครับดังนั้นข้าวหอมมาลัยแมนปลูกได้ถึง600กิโลกรัมต่อไร่ นี่ยังไม่ได้ทันใส่ปุ๋ยเลยนะครับ
ค่ะโดยวิธีธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวตัวนี้น่าจะ เราไม่ต้องกลัวข้าวหอมเวียดนาม นะครับ คิดว่าสู้ก็ได้ แล้วก็เมล็ดก็ยาวกว่า
ระหว่าง หอมมะลิเดิมของเรากับหอมปทุมอะไรอย่างนี้ไหมคะหรือว่าเป็นพิเศษกว่าเพื่อน
จะแปลกกว่าครับจะแปลกกว่ามันก็ทานแล้วก็แบบข้าวนุ่ม
ไหม
แบบข้าวหอมมะลิข้าวนุ่มเหนียวแต่ข้าวกล้องเขาจะนุ่มมาก
นุ่มแบบข้าวหอมมะลิ นุ่มมาก
ครับ ข้าวกล้องข้าวหอมมะลิยังไม่นุ่มเท่านะครับ
ก็แทบเรียกได้ว่าพอหุงก็หุงปกติเลยในส่วนของข้าวกล้องก็คือด้วยความที่เขามีความนุ่มอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับทานข้าวกล้องได้แล้วเราก็ผสมข้าวกล้อง หอมมาลัยแมนกับข้าวสีได้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็สุกพร้อมกัน ก็จะนุ่มอร่อย
มาของพันธุ์นี้เขาเป็นลูกผสมหรือว่าเป็นพ่อแม่เขามายังไงคะอาจารย์
อ๋อเป็นข้าวกลายพันธุ์ เป็นลูกของข้าวเจ้าหอมนิล
อ๋อกลายพันธุ์
มันมหัศจรรย์ครับมันเปลี่ยนจากข้าวสีม่วงไปเป็นข้าวสีขาวแต่ข้าวเจ้าหอมนิลก็เป็นข้าวอายุสั้น
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็คุณภาพหุงต้มดี
อ่า
พอเป็นข้าวขาวมันนุ่มนุ่มกว่า ข้าวเจ้าหอมนิลอีก
อืม
แล้วก็เปลี่ยนจากกลิ่นหอมแบบข้าวดำมาเป็นกลิ่นหอมของข้าวขาว
อืม
นะครับแล้วก็มีความทนโรคแมลงในระดับ ใกล้ๆเคียงกัน แล้วก็ผลผลิตดีกว่า
ผลผลิตก็อย่างที่บอกว่าขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยก็ยัง600กิโล
ใช่ครับ
ต่อไร่ แสดงว่าถ้าระบบปุ๋ยน้ำอะไรถึงก็
ถึง
ถึงตันไหมคะอาจารย์
แต่ว่าเขาผมว่าเขาถึงตัน แต่อยากจะเตือนเกษตรกรว่าใส่ปุ๋ยที่เกินความจำเป็นน่ะ
อืม
มันจะไม่ดี
อ่า
เพราะว่าข้าวมันจะเป็นข้าวที่กินปุ๋ยน้อยอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
ตัวนี้น่าจะตอบสนองกับปุ๋ยสั่งตัดได้ดีกว่า
เพราะนั้นก็
เหมือนกับวิเคราะห์ดินไปด้วย
คือ ถ้าเทียบกับข้าว ST24 หรือข้าวหอมปทุมเนี่ยพวกนี้ก็จะชอบกินปุ๋ย
อ่า
ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยผลผลิตจะต่ำนะครับแต่ถ้าใส่ปุ๋ยไปมันจะปุ๊ดขึ้นไปเลย นี่เกษตรกรต้องลงทุนตลอดเวลา
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยถ้าเราไปใส่ปุ๋ยหนักแบบนั้นอ่ะ มันจะ อาจจะเกิดผลเสียก็ได้มันอาจจะล้ม
อย่างถ้าให้อาจารย์แนะนำเบื้องต้นเนี่ย step ของการใส่ปุ๋ยหรือว่าสูตรปุ๋ยที่เหมาะสมกับพันธุ์นี้อาจารย์พอบอกคร่าวๆได้ไหมคะว่ามัน
คือประมาณครึ่งหนึ่งกับ จากที่เขาเคยปฏิบัติมา
ครึ่งหนึ่งก็เกินพอสำหรับข้าวพันธุ์
ก็พอแล้ว แล้วเราก็ดูว่าเป็นยังไง ส่วนมากเกษตรกรชอบใส่ปุ๋ยตัวไนโตรเจนสูง
อืม
แล้ว P กับ K ตัว2อ่ะตัว 3น้อย
ค่ะ
ตัวเนี้ยตัวแรกยังไม่ต้องเยอะ ตัว P กับตัว K เยอะได้
อืม
นะแต่ละที่ก็จะต่างกันไป
เขาเป็นข้าวที่ตอบสนองกับนาประเภทไหนนาปีนาปังนาน้ำฝนหรือนาชลประทานอะไรยังไงบ้างคะ
นาชลประทานเนี่ยครับ เพราะมัน
ก็หมายความว่าทำนาปังได้
นาปรังได้ครับแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วก็ ความนุ่มทั้งปี
อ๋อ
คือข้าวบางพันธุ์ในฤดูร้อนก็จะอย่างฤดูหนาวก็จะอย่างแต่นี่จะนิ่ง
ค่ะ คุณภาพถูกใจคนไทยแน่นอน
แน่นอนคนจีน
ส่งออกไหวไหม
เนี่ยทดสอบมาแล้วเขาชอบ
อ่าฮะ คนจีนก็ชอบ
ครับเขาบอกว่าให้ผลิตให้เพียงพอ
อืม
ตอนนี้เรามาถึงจุดตรงนี้ว่า ตลาดต่างประเทศ ยอมรับมีศักยภาพเราต้องผลิตให้เป็นระบบแล้วก็มีมาตรฐาน
ค่ะ อาจารย์คะตอนนี้เขาอยู่ในขั้นพันธุ์เขานี่พร้อมที่จะเผยแพร่ได้ยังหรือว่าอยู่ในขั้นตอนการวิจัย
พร้อมเผยแพร่แบบทดลองเพราะว่าเมล็ดพันธุ์มันกำลังขยายตัว
อ่าฮะ อ๋อ
ไม่ทันหรอกครับ
ค่ะปีไหนอาจารย์ที่พร้อม
ตอนนี้ต้องไปทดลองตามที่ต่างๆดู ปีหน้า
คาดว่าชาวนาจะได้ใช้แบบกว้างขวางคือปีหน้าก็คือปี64
แบบ ครับ
ฤดูกาลนาปี64คือเริ่มมีเมล็ดพันธุ์ตัวนี้ออกมาแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะต้องติดต่อที่ไหนยังไงอะคะอาจารย์
มาที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวเลยตามเอกสาร
อ๋อต้องมาติดต่อที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวเรา
เราก็จะเหมือนข้าวไรซ์เบอร์รี่เราก็จะขายผ่านที่ศูนย์เรา
ต่อที่ศูนย์โดยตรงจะได้พันธุ์แท้ด้วยเนาะแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะ
เพราะตอนนี้ยังไม่มีใครจำหน่ายได้
อาจารย์คะแล้วพวกโรคแมลงเขาต้านทานอะไรเป็นพิเศษไหม
เพราะต้านทานปานกลาง
อืม
มันไม่ได้ต้านทานแบบสูงระดับสูง
ค่ะ อ่า
ก็คือว่าถ้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปเขาจะมีความต้านทานธรรมชาติเขาอยู่แล้ว
ขออีกทีหนึ่งความโดดเด่นของพันธุ์นี้เรื่องไหนที่เน้นๆเลยนะ
คือความนุ่มหอมเมล็ดยาว
เมล็ดยาว
ครับสามอย่างอายุสั้น
หุงขึ้นหม้อดีไหม
นุ่มหอมเมล็ดยาวเม็ดสั้น นุ่มเหนียวครับมันจะไม่ขึ้นหม้อนะ
อืม ก็เหมือนข้าวหอมมะลิเลย
แต่ข้าวเก่าอ่ะถึงจะขึ้นใช่ใช่
ถ้าใครชอบข้าวหอมมะลิอยู่แล้วตัวนี้ก็คือเป็นช้อย
ใช่ครับ
โอเคปีหน้า พันธุ์พร้อมเผย
ครับปีหน้าฤดูนาปรังพร้อม
พันธุ์พร้อมเผยแพร่ ค่ะ